สวัสดีครับผมช่างแฮกแปดสิบสี่วันนี้พบกับจักรยานรถไฟฟ้า ซากะโซนิกนะครับวันนี้ รถมีอาการ ชาร์จแบตเตอรี่เต็ม นะครับ ขี่แล้วบิดคันเร่งไปแล้วแบตลดลงเรื่อยๆจนเหลือขีดแดงไม่มีแรงนะครับ ผมตรวจสอบเบื้องต้นนะครับก็ มีแบตเสียแล้วหนึ่งลูกนะครับ ชัวร์ๆนะครับก็คืออาการแบตบวม ก็คือเก็บประจุไฟไม่อยู่นะครับ ตัวนี้วัดแล้วเหลืออยู่ประมาณสิบโวลต์ <coughs> อันนี้ก็กำลังไล่เทสนะครับ ใช้เครื่องวัดแบตเตอรี่นะครับวัดค่า ซี ซี เอ ดูค่า ต้านทานนะครับ ลูกแรกนี่ปกตินะครับ ลูกสองนี่เรียบร้อยทีนี้มาเช็คลูกที่สาม เอาดูง่ายๆนะครับดูค่า ซี ซี เอ ตัวนี้ก็อาการก็ ดูภาพรวมนะครับ ก็น่าจะใกล้แล้วนะครับ ซี ซี เอ ก็ต่ำ ลูกแรกได้ห้าสิบห้าลูกสองได้ศูนย์ ลูกสามนี้ได้สี่สิบห้านะครับค่าต้านทานค่อนข้างเยอะนะครับ หกสิบสอง ตัวนี้ก็พอใช้ได้แต่ ถ้าให้ซ่อมจริงๆก็ควรเปลี่ยนลูกใหม่นะครับ ทั้งสี่ลูกนะครับรถไฟฟ้าเวลามันมีปัญหามันจะมักจะมีปัญหาพร้อมกัน แต่ด้วยเรื่องราคานี่เดี๋ยวผมต้องไปคุยกับลูกค้าก่อน เพราะว่ามันเป็นขนาด ยี่สิบแอมป์นะครับราคาค่อนข้างจะสูงพอสมควรนะครับ อรอบก่อนผมสั่งให้ลูกค้า นะครับอยู่ประมาณ สองพันแปดร้อย นะครับ สองพันแปดร้อย ผมก็รับประกันหนึ่งปีเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าไปเบิก ไปซื้อที่ศูนย์เลยซื้อที่ร้านเขาขายอ่ะ ลูกค้า แจ้งว่าอยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัว สิบสอง แอมป์นะ ตัวที่แบตอยู่เท้า เป็นทรงจักรยานไฟฟ้า อ่ะนี่ ตัวนี้คือตัวที่ดีที่สุดนะครับ อาการใช้ได้นะครับ นี่ค่า ซี เอ ค่อนข้างสูงอยู่ ค่าต้านทานก็ต่ำกว่าเขาอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องไปคุยกับลูกค้านะครับ แต่คิดว่าเขาคงเปลี่ยนลูกเดียวแหละนะ คงเปลี่ยนลูกนี้นะครับ ถ้าไปเบิกศูนย์ก็น่าจะมีไปซื้อที่ร้านเขาขายน่าจะมี ห้าพัน ทั้งสี่ลูกนะ ก็ไปถัวเฉลี่ยเอาก็น่าจะลูกละพันกว่าบาทนะครับ หรือเราจะสั่งเองก็ค่อนข้างถูกนะ ถูกกว่าหลายร้อยอยู่ต่อหนึ่งลูกนะครับ อันนี้ก็เอาเป็นแนวทางง่ายๆนะครับ หรือถ้าใครไม่มีเครื่องวัดเนี่ย ก็ดู ดูพะดูรอบๆนะครับ หรือถ้าให้ดีหน่อยนึงก็มีมัลติมิเตอร์นะหรือมิเตอร์วัดไฟนะครับ วัดว่าดูว่ามันมีค่าไฟเท่าไหร่นะครับ ก็จะดูได้คร่าวๆในระดับหนึ่งนะครับ